ไปคุรุมิดิช่วยได้
ทาบชุดเลยนี่อันนี้คือสิ่งที่ ผมมีความต้องการมากที่สุดแล้วกัน ง้าวผม สำหรับผมง้าวผมมีง้าวปุ๊กปิ๊กแล้วดิง้าวที่เป็นคอนปุ๊กปิ๊กอยู่แล้ว นี่ แม่เอ้ยพี่น้องสวยหยดย้อย
แต่เปิดดูในโทรศัพท์วะในคอมแม่งแหลก
นั่นแหละ คือง้าวผมมีง้าวแบบคอนปุ๊กปิ๊กอยู่แล้ว ก็เลยแบบว่าไม่ซีเรียสเท่าไหร่แต่ได้มาก็โอเคนะ ก็ไม่ซีเรียสนะถ้าจะให้มาล่ะ
ปืนใหญ่ก็ไม่ซีใช่ไหมเฉย
ซีมอนเลย
ๆซีมอนเลย
อ๋อ
เป็น
สูตรเปิดในนี้เหรอ สูตรเปิดแบบว่าขวาล่างนี่เลยเหรอ
เฮ้ยมีแมวเซลฟี่อยู่ด้วยดิ
มีแมวช่วยถือ ไม้อยู่
แมวแบบ
รู้สึกไง สัมภาษณ์เลยรู้สึกไงได้
เออ
เดี๋ยว
อ๋อ พี่เสือนะ
เฮ้ยวันนี้มึงดูมีแวว
มีแววได้หรือว่าดีของเย่อะ
ไม่มึงลองถือหน้าผากดูมีแวว
แววจริงเปิดนี่แบบซื้อนี่คือเปิดจากนี้ใช่ไหมแต่ผมค่อยเปิดก่อนแล้วกันสูตรคุณโลเกอร์เชื่อสูตรคุณโลเกอร์ให้เข้าตากรรมการนะ เข้าตากรรมการนะ
ยังไงนะสูตรยังไงนะ
สูตรเปิดขวาล่างจากแบบว่ากล่องที่เรานั้นไง
อ๋อ
เนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวออเดิร์ฟก่อนผมจะเปิดทีละกล่องเลยแบบละเมียดละไมเลย
ไม่ละไมเลย
ไปได้ก่อนไปได้ก่อน
เนี่ยเปิดนี้ปุ๊บเนี่ยด้านนี้เลยแล้วก็เปิด
อืม
นะฮะ
นี่อันนี้ก็เป็นอันที่กูอยากได้สุดนะอยากได้เสือมากสุดนะ
ได้เสือ
เพราะว่ามันไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีคนเล่นนะกูว่าในเซิร์ฟน่าจะมีน้อยสุดนะกูว่า
โอ้ได้คิว เพิ่งโดนเสือฆ่าตายไป
ที่เห็นน้อยสุดอะเอาจริงไม่เห็นน้อยสุดหรอกกูยังไม่เคยเห็นเลยไม่รู้มึงเคยเห็นหรือเปล่า
โอ้ เชี่ยเอ้ย เชื่อผมว่า มันไม่มอง โอ้โหเชี่ยโอ้โห เร็วแบบนี้ โอ้โห โอ้ โห โอ้ โห โอ้โห
อยากย้าย
อยากย้าย อยากย้ายอยากย้ายอยากย้ายพอแล้วพอแล้ว
เชี่ยคือไม่ คือปกติอะถ้าแดงอะถ้าเกิดว่ามันมาแบบถ้าเอฟเฟกต์นานๆอะมันจะเป็นอาวุธเป็นตัวละครใช่ป่ะ
อืม
แล้ว อันนี้คือ
อยากย้ายอยากย้าย
มาเร็วๆอ่ะ
อยากย้ายพอแล้ว ไม่หนุกไม่หนุกไม่หนุก
อ๋อ
ไม่หนุกเลย
แม่ ไอเราก็สบายใจ
ไม่ enjoy เลยไม่
เฮ้ยเดี๋ยวคน
เอ้า
ผมตี
ซื้อของเยอะนึง
พี่เสือหรือเปล่า
ใจเย็นนั้นมาดิ ใจร้อน ตีคน
สี่คนสี่คน
ไม่โดน ไม่เจอละ
ลาเลยกู
ตีได้ตีได้
เสือโคตร
เอ้าโดนเฟก แย่จัดระยะไม่ได้
แล้วก็เก็บของไปแล้ว
เออ
ดูละ
มีแล้ว
เท้า ส่วนใหญ่จะไม่ดีกันแล้วกันนะ
เข้าวับ
ไปแล้ว
เข้าไปเช็คป่ะ
เดี๋ยวกูว่ามันติ
ไม่เข้าไปแล้วเดี๋ยวเก็บของไปก่อนเก็บ
วางมันติวางมัน ยิงเงาม่วงอ่ะมันมีหอกมาให้หน่อย
ในเงาม่วง
มีตะบองหรือหอก
เดี๋ยวไปไปแล้ว
ตะบองหรือหอก
เจอคนเจอคนเจอคน
เอาเฮียมึงไปนู้นกันหมดแล้ววะคุณนึกว่ามึงกลับไปนั้นรอกูหน่อย
ได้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 
นี่หอกนี่หอก
ฟ้าหน้าดำ
เชี่ยมาแล้วว่ะพี่มาผมโอ้ my god โคตรสุดสุดจ้าบสุดเท่สุดสลิงกิงโก้อีโต้แดน
โดนเอ้า
มา
โดนหน้ากูได้ไง
อยู่ข้างบน
หัวมึงนะ
อ๋อ เกมมาอะไร
ปาไป
เอียง แรงอะแดงแดงโคตรแรง
สีแดงก็แรงสัตว์อะเมื่อกี้อะ
เฮ้ยบุรา
มุลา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 
ไปละ
ตีฟอร์นะ
นี่ตรงกูมีมีดอีกอันหนึ่ง
หมดเลยหมดเลยสัตว์
ใครเร็วใครได้
ไปหาสปอนเซอร์ขี้ของมึงเนี่ย
มาแบ่งผลิตฟอร์เลยไหมล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้กูเอาของกู
โอ้
ของกูก็คือของกู
คุ้ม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 
กูแบ่งอันนี้อันนึงแบ่งอันนี้อันนึง
ดูดิ
เฮ้ยตัดเพื่อนเพื่อนตามหลังเพื่อนตามหลัง
กูไม่ต้องหลังก็เป็นคนโดน มันรู้แล้วกูเป็น
โอ้ยสามคน
โคตรเฮียเลยว่ะ position นี้เฮ้ยมันชุบเพื่อนมาเหรอ
น่าจะอย่างนั้น
กูแทบแย่นะกูทำดับเบิลเลย
แรงสามไม่ได้เล่น
เฮ้ยสี่ครบตี้ถอย
สี่มันครบตี้อยู่มาเกินตี้นะ
ดี
เกินที่
ที่
อันนี้เอาอันนี้ไปแบ่งหน่อยอันนี้ไปแบ่งหน่อยเกินมันเกินไปเยอะ
ด้านหลังด้านหลังเอายิงอยู่
ไม่รู้แบ่งกับพี่อะไรเนี่ย
เอาเฮ้ยเอ้ย
ทำไงวะ
มันเข้าทราย ขอบทรายไปอยู่งั้นอ่ะ
เอ้าไม่โดนเจ๊เข้าไปเหรอ
ลิโต้
คิวคิว
ออฟ
ดีนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พ่อเลย
ยังไงจะตาย
ตาย
เยอะ พ่อเลย
เดี๋ยวมันคนเดียวเหลือมันคนเดียวหน้ากู
โอเคมีเอาไปเล่น
งาก็แดงไม่แรงได้ไงวะพี่น้อง
จะได้ถือของ
งา
เล่นตัวมันมีกันนะปะรู้สึกเมื่อกี้คนพยายามจะใช้อยู่
เฮ้ยมีคนสลิงอยู่ขวามือ
โอ้
โอ้มันก็อยากเล่นเลยวะ
ไป
เร็วเร็วเร็วรีบรีบรีบ่รีบรีบรีบกูเอาของทอง
นี ไก่ไฟ
โอเค ก่อนตะปูไป กี่ตัว
สอง โยโต้หนึ่งไก่ไฟหนึ่ง
เอาไปข้างล่างวะนะ
ไม่โดน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
รับไม่โดนเลยรับไม่โดนเลย คนเดียวคนเดียว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ขอย้อน
ว่ากูเปิดคิวพวกมึงดีกว่า
เดี๋ยวนี้
ไอ้เหี้ยแล้วเปิดอยู่ตรงนู้นซะด้วย มันไม่นั้นว่ะมันฟาดเดี๋ยวพี่
ใช่ใช่ใช่
มันปาติดหิน
ตัวมันอยู่ด้านบน
อยู่บนคู่อยู่บนคู่ ตายหนึ่งโยโตหนึ่งระวังด้วย ระวังเลือดให้ดี
ตาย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 
นี่มันอยู่ขวามือว่ะ อยู่ข้างบนหัวเราเนี่ย
เอาชุบเพื่อนมาได้ ตายแน่เลย
โดนได้ไงวะเฮีย
ได้
อยู่ข้างบนเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อยู่ข้างล่างเดียวนะ
ของก่อนของก่อน
ไม่ได้ด้วย
ปั๊มของเรา
ตาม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 
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าเพื่อนอันนั้น
เออ
อยู่ข้างบน
ยาจะหมดแล้วว่ะ
ตามมาตินมานั่น เหลือ55ไอ้เหี้ยมันก็ยิงแม่นอะไรขนาดนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่มีเทโอด้วยรู้สึก
นี่อยู่ตัวอยู่นี่ ไอ้เหี้ยไม้อีกอันหนึ่ง
มันต้องตามนะมันต้องตามเยอะนะมันต้องตามเยอะนะ
เออต้องนำเยอะ
ไม่โดนเลย
ยิงบนมาแล้วมันก็ลงมาแล้วก็
อยู่บนนู้นไอ้เหี้ยมาวิ่งอ้อมมาถึงนี่แล้ว
มีหอกสองอันแล้วก็มีที่ตี มีหอกสองอันแล้วมีที่ตี ในกล่อง เร็ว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 
โอ้ยโดนยิงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โดน
เออยิง
เข้า
นี่ตีนิ่มยิงมึงที่เดิมเลยที่เราเจอ
เจอ
ไม่ทันโอ้เก็บไม่ทันอ่ะโดนยิง ยาจะหมดแล้ว
ตรงนี้อีก3ยา1อัน
โซลูชั่นมันถูกกว่า ไหนวะอ๋อ
นี่ นี่โดนไป300
ยิงเราใช่ไหม
มีที่ซ่อมอาวุธอยู่ในนี้ปะ
ไม่มี ไม่มีนั่นมีข้างๆเออ
เก็บที่ตีอ่ะ ของอะไร
มีที่ตีอยู่ที่กู
โอเคสำรอง
มันมาหามึงแล้วนะมาหาพวกมึงนะ เกาะฟ้า อย่าให้มันมาเกาะม่วงกัน แหวกพุ่มเลยที่รออะไรล่ะ
โอเคเสร็จละ
ระวังหลังด้วยนุ้ยมาติน
กูเอาหลังมีกำแพงอยู่
เก็บมีแผงด้วย
ยา
อาวุธยิงโว้ยละ
อันนี้ได้ยาชิวเลยว่ะไอ้เหี้ยตีเนี้ย
เนี่ย
เออ
มันยิงไหม
มันดูนี่หรอวะ ไม่รู้นี่วะ
331เหรอ331 หนึ่งคนก็คือโยโต skin เปลือย
มีคนมามา
โยโตโยโต
โยโต skin เปลือยระวังด้วย แต่ถ้าโยโต skin ไม่เปลือยเนี่ยไม่ใช่ตีเรา โอ้โหเจ็บจัด ตีอะไรวะ
ไปตีไปตีไปตี
เอามันตอนนั้น
เข้าซ้ายว่ะ สวยโคตรฮิว ยังงกให้มันอยู่ในฮิวได้อยู่สวยโคตร ได้อยู่ถือว่า
เรียนทีมแล้วสองอัน
มาแล้ว
ตัวน้ำแข็งอยู่นี่เฮียน่ากลัวจัด
เสียทีสองอันเหมือนกันนั่นแหละ
กูละลานไปทั่วอยู่ มาบวกอยู่มาบวกอยู่
ตัดมาไปแล้ว
กูไล่คนหนึ่งไปนะโยโต
ไปได้ไปได้อ๋อไม่เดินแต่ไฟดีกว่า
โยโตแสบ ไปที่โดนแพรรี่ได้ไงเนี่ยไอเนี่ย
โอเค
ไอเชี่ยไม่โดนได้ไงเนี่ย
ไม่โดนใครเลยวะ ไปตีหมอคนหนึ่ง ไปได้ ไปแล้ว ไปเรื่อย
ตรงนี้ตรงนี้
ติดนะติด
ไหนเชี่ยไม่ใช่มึง
ไปได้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 ไป
ไม่ตายได้ไม่ตายได้ตาย ตายว่ะ
ที่กูไปอยู่ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เรา
ครับ
ได้อยู่ได้อยู่รับอยู่ ตาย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 
ตาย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 ไปแล้ว
ตายอยู่นี่ตายอยู่ที่ผม พาไปแล้วน้อง
อะไรไปเลยกู
เอาตัวเหี้ยอะไร
นี่มันมีไอ้นะมันมีฟิลนะ โอเคแต่ไปเป็นฟิลแล้ว
ตายหนึ่ง
ไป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 แล้ว
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
สวยโคตรเฮีย เชี
แม่งได้จิ้มหนึ่ง
ย
จิ้ม
ให้ทีเดียวไม่ทำ damage
ทีเดียวไม่ทำ
ของก็แดงไม่แรง ได้ไงล่ะครับพี่น้อง
ตอนแรกก็เชื่อแล้วอ่ะ
เฮ้ย